สวัสดีครับเกษตรบ้านนอกแตงโมหวานครับ วันนี้ จะมาตัดหนอไผ่นะครับหนอที่ปลูกไว้เอาไปต้มกับ น้ำพริกนะครับ เพราะว่า แต่เจ้านี่ไปปันนาได้แมงดามานะครับ นี่ก็คือหนอที่ปลูกไว้นะครับโอ้เยอะแยะ นะครับกำลังขึ้นก็มีนะครับ ตัดขายหลาย ชุดแล้วนะครับนี่ เป็นหนอหวานครับ นี่ก่อนะครับ ปลูกไว้เยอะเลยครับ ได้กินด้วยได้ขายด้วย นี่เยอะนะครับปลูกไว้หลายกออยู่นะครับ อันนี้เอาหมูนี้กันครับเหมาคุ้มกินเนาะ เพราะวันนี้มันได้ตัดขายนะครับแม่ตัดขายไปว้าละ วันนี้ก็ เอาไปแข่พอ ต้มกับน้ำพริกพอแล้วครับ ครับหลังจากได้มาก็พานะครับ พาทำความสะอาดแล้วก็พา เตรียมจะต้มนะครับ ก่อไฟแล้วครับ เตรียมจะต้มแล้วครับ ไปยังก็
ไปเก็บค่ะ
ไปเก็บคามากินกับ น้ำพริกแมงดา นั่นก็
ครับ
นะครับ นี่คือในสวนนะครับบรรยากาศในสวน
มีอ้อยไป ไปดู ไหนค่ะ ไหนกว้างเหมือนแบบนี้กว้างก็เสียเลย ค่ะมันอยู่ไหนวะ
ลำไยก็มีแต่ใบเนี่ยบ่มีแก่น มีดอกปีนี้ ไม่ได้ยอดสาร อันนี้หน่ออ้อยไปหลายคน โอ้มะเขือยาวเก็บมะเขือดีกว่า อู้มะเขือเยอะแยะเลยเก็บ เก็บเอาอย่างมาใส่เก็บ
เอาเสื้อลง
แปล งองเสื้อเลย เก็บมะเขือนะครับมะเขือเยอะแยะเลยเนี่ย เดี๋ยวไปกินกันน้ำพริก
แก่ละ100
น้องช่วยปอกเก็บกะ
ไหนอะ
นี่เยอะแยะเลยมะเขือ
มีลำไยด้วย ไหนลำไยนี่เดี๋ยวนี่
นี่เป็นมะเขือ
สวน
เกินหลายๆจะอี
เนาะ
โอ้เขาเรียกมะเขือหยัง
นี่เนาะ
เก็บ
ข้างในบ้าน
เยอะแยะ เดี๋ยวเอา
บอกได้ยัง
มันปอกินกัน
อีปอจะกินคนเดียวค่ะเอ้ยปอแล้วมีอันไหนซุกด้วย เจ้าอ่ะ
ไหน
นี่นะ
อันนั้นแกนซุกมันเอาไว้ติดเก้ามันเลยให้มันหล่นลงมันเกิดใหม่ เดี๋ยวให้มันเป็นต้นเห็น เอากับแกนนุ่มๆมันไม่ได้กินนะครับมันไข่แก่ไป ไม่ได้มาเก็บหลายวันแล้วนี่ บ่มีเวลาว่าง
ออกงานอย่างเดียว
ครับออกงานอย่างเดียว อ่ะ ไป โอ้นี่มาเขียนี่
มาเขียยาว
นี่ก็แม่นนี่
มาเขียวิทย์ตำ
เขีย สีม่วง
มาเขียบ่วง มาเขียเขี้ยวล่วง พอได้แล้ว
เอาไปต้มกัน
ผมเสียน่าจะบอกพอใส่แล้ว
เดี๋ยวเขาเอาละไว้เดี๋ยวมันก็แก่
เอาหนองยาวตัว
เอาเขียยาวไปยัง
โอ้โห
กินเขียยาว
บอกเป็นคนชอบกินมะเขือยาวเขาจะ
เขาต้องเอาไปทอดกับน้ำพริกกะปิ
นะ
นี่เบา
ไอ้ยาวอะ
อันนี้เบาเบา นี่นิ้วนี่ลูกมะเขือนี่
ได้เยอะ โอ้ยเห็นอะไรเก็บทุกที อุ้ย จะเก็บเยอะทำไม โอ้เดี๋ยวหล่นแล้วนี่ ชื่อในปักกิ่งเหรอ ชื่อในตัวผมฉันกับนายเราคือทีมเดียว มันคือว่าคือ
ดอกแคเอาก็
ที่บอกว่าได้กินว่ะ
กินกะดอกแคเอาไปต้ม สีนึ่งก็ได้ล้ำ กับน้ำพริก
หลักบ้านได้เป็นไปนะ จะหันกวาง
โอ้ยฮ้อน นี่ฮ้อนฮ้อนไอ้ฝนตกแน่นอนนะแมลงแบบนี้
แล้วที่ตู่ท่านยิงง้อว่ะ
อุ้ยดอกแค สูงบ่ปีละ เก็ตเอาผักลาไปต้มก็เก็ต โอ้โหนี่น้ำพริกแมงดานะโดยเชฟของเขานะครับ เชฟของเขารอขนาดนั้น นี่น้ำพริกแมงดาปอดคิวแมงดาธรรมชาติเนาะไอ้กินขึ้นดังนะนี่
ต่อเจ้า
เหมาะเหมาะเหมาะนะฮะ
โอ้
เดี๋ยวเราพร้อมกำเพราะเราพร้อมมาเขียเนาะโอ้น้ำพริกอะ
คือแถวหันเลย
ทั้งเสียงต่ำก็หู้นะครับว่าล้ำว่าล้ำ นี่ต้มนอ น้ำพริกแมงดาป้าคิวแต่หรอปอ
โอ้ยุง
สาบออกมาเลยเหรอ
ยุงแถวหันมาเลย
นึกว่าแม่สองปู้สองบ่ใจกันนี่มันลังปู้เห็นหมดเลยกะ คิว มันเป็นปู้ใหญ่เหี้ยกะ สุดยอดครับเมนูติดตามครับติดตามที่จะโอ๊ตเถอะพอ แมงดาอยากเหมือนนะ บ้านเฮาถ้าแมงดานานี่คือหากินยากนะครับ ถ้าไปในกาดหากินง่าย แต่มันบ่ล้ำครับ มันเหมือนเฮาหาเองได้เองนะฮะ วันนี้ฟุก วันนี้สีไข่ฟุกนะครับ ได้มา4ตัวเนาะ ปลาแหมนะครับ
แล้วกูปิ้งมาตอนนั้นป่านั่น
<laughs> เชฟของเขากำลังจัดการนะฮะ รอติดตามครับ ครับหลังเลิกงานกับมีหมู่อีเนาะ ปีเล่นกับน้อง น้องเล่นกับปีฮะ ไปหมดนะ
ยิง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 
นี่เชฟเฮาครับ เดี๋ยวสักกำที่กินข้าวละ นี่ถ้าจะหิวละท้อก่อนละนี่
เป็นไปเอาถ้วยน้อยกับจ้อนมันปอกไปวะ
นะครับ อันนี้พริกแมงดากับหมูปิ้งเนาะ ตีนใหญ่ๆนะครับ โอ้ วันนี้พอดีบ้านข้างเคียงผมแบ่งมาให้นะครับ น่า พริกแมงดา
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ
โอ้เมียงอ่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามผมด้วยนะครับ
น่าบอกเกิด
ก็จะอีหยัง
ไอ้ละวะ จะจ้า
จะจ้าโอ้จะจ้าโอ้เร็ว
งานฝากผมจากเพื่อนเลย
ครับ เป็นหยังอ่ะ ตามใจผม